ก็คือโดนชนด้านข้างนะครับ ลักษณะมันก็ว่ามาวิ่งชนตรงนี้แล้วก็ฉลับมาโดนล้อนะครับ ทีนี้ช่างจันก็เลยนะครับ เอาเครื่องตั้งศูนย์ตัวนี้มาจับอ่านค่าว่าเพลาขับเสียศูนย์ไหมนะครับ เชื่อว่าหลายท่านนะครับที่ เวลารถเกิดเหตุปุ๊บอู่ประกันหรือว่าอู่ซ่อมเขาจะซ่อมแค่ ที่เขามองเห็นครับเห็นไหมครับตัวนี้มันเสียหายมองเห็นซ่อมตัวนี้เสียหายมองเห็นซ่อม ตัวนั้นเสียหายมองเห็นซ่อมแต่รู้ไหมว่าเพลาขับมันคดกี่มิล กี่เซนมีใครรู้ไหมไม่รู้นะครับ ในเมื่อเพลาขับมันคดหรือไม่คดเราไม่สามารถรู้ได้นะครับบางทีนะครับ เพลาขับคดเห็นไหมครับอย่างเงี้ยเรามองอย่างเงี้ย เราดูไม่ออกได้ว่าเพลาคดนะครับ เราดูไม่ได้เลยว่าเพลาคดหรือไม่คดนะครับรู้แค่ว่าแม็กถลอกเห็นไหมครับแม็กถลอกนะครับ แต่พอมาหาช่างจันนะครับช่างจันจะมีเครื่องมือจับ อ่านค่าว่าเพลาคดหรือไม่คด นะครับถึงจะได้รู้ว่าเพลาคดไหมตอนนี้ก็ได้คำตอบจากเครื่องคอมพิวเตอร์ตัวนู้นครับจะซูมภาพให้ดูครับ นี่ครับ ล้อหลังข้างขวา 0.6 ล้อหลังข้างซ้าย 0.6 นะครับแสดงว่ารถตู้คันนี้เพลาไม่คดนะครับ เพลาไม่คดนะครับถ้าตัวเลขเปลี่ยนแล้วก็แตกต่างกันเยอะมากนั่นคือเพลาคดนะครับสรุปได้คำเดียวว่ารถตู้คันนี้เพลาขับไม่คดเฟืองท้ายไม่คด คือสมบูรณ์ 100% ทีนี้มาวิเคราะห์ในการชนนะครับมาวิเคราะห์การชนลักษณะการชนน่าจะโดนชนมุมนี้นะครับ มุมนี้พอชนแล้วมันก็ไหลมาแค่นี้นะครับเห็นไหมครับชนนี้มันจะไม่ยุบ แล้วเกิดการเปลี่ยนทิศทางของรถที่เกิดระหว่างชนครับพอชนนี้ปึ้ง แล้วมันก็ไหลมาแล้วก็เกิดแรงเหวี่ยงทิศทางก็เด้งออกมาข้างนอกครับแล้วก็มาโดนแม็ก เดินมาโดนแม็กแล้วก็ไหล ออกมาอีกด้านหนึ่งครับมากระแทกนะครับมากระแทกชุดนี้ครับ กระแทกชุดนี้แล้วเกิดความเสียหายนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็จะไม่โดนแม็กแล้วก็จะมาโดนอีกทีคือตรงนี้ครับ ก็ ถามว่าเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะมากครับ ไม่ได้เยอะมาก ทีนี้มีอีกเคสหนึ่งนะครับ ลูกค้าบอกว่า รถชนล้อหน้าชนด้านหน้าทำไม คานหลังคดหรือว่าเพลาคดอย่างเงี้ยสมมุตินะครับ ก็อย่างบอกว่าชนด้านหน้าเต็มกระแทกแรงแล้วก็เกียร์เฟืองท้ายเพลาแล้วก็ยันกันตรงนี้ครับนี่ครับ ที่ช่างจันกลัวเลยไม่กลัวตรงนี้ครับตรงนี้คด นี่ครับตัวนี้ครับเสื้อนี่ครับเสื้อตัวนี้คดง่ายนะครับ บางคนมองว่ามันแข็งแรงนะแต่มันคดเหมือนกันนะครับ ช่างจันตั้งศูนย์ให้ FC มาหลายคันเจอเพลาคดเยอะนะครับถามว่าทำไมถึงคดบางทีก็โดนชนท้าย กระแทกแล้วก็เพลาคดชนด้านข้างกระแทกเพลาคดนะครับซึ่งเพลาคดนี่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ FC นะเพลาคดมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นต้องใช้เครื่องมือช่วยเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็เอาลงไปเข้าอู่ได้เลยซ่อมนะครับ ไฟท้ายแตกครับไฟท้ายแตก ไฟท้ายแตกตรงนี้แตกนะครับ โอเค วันนี้ก็เอารถเข้าอู่นะครับไลฟ์สดแค่นี้พอเรื่องตรวจเช็คความเสียหายจากการชน โชคดีพอไม่คด